ตีเลยติ้ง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 เอ๊ะจับลงเออ
นี่เจ้ามอมแมมมาก เออ
จับลงจับลงเออ
อ
เออืเก่งเก่ง
ม
เออ
สวัสดีค่ะนี่พบกับช่องพลายทองคำนะคะ นี้ดาวเรือง ไปโรงเรียนกับสายฝนอีกแล้ว ฝนตกแต่เช้าเลยวันนี้
อืม เอ๊ะ
สุดหล่อเฝ้าบ้าน ไปโรงเรียนกันค่ะ
อ๋อ โอ้ ฝนตกทั้งวันอีกแล้วพี่เอ้ยวันนี้ ฟ้ามืดมาอย่างแรงเลย โอ้ย
รีบเดินรีบเดิน เปียกหมดแล้วดาวเรือง
สายแล้วสายแล้ววันนี้ไปโรงเรียนสายไปวัดมา มีพระไปวัดมาครับก็เลยสายหน่อย เร็วเร็วจอย
นางเดินเร็วแล้วแต่ดาวเรืองเดินเร็วกว่า บอกให้ดาวเรือง เดิน
เออ เอ๊ะ ไปบ้านดาวแล้วเฮ็ดยังเยอะนี่ ฮะ <laughs> อ่าไปเฮ็ดทางไหลมันเนาะ
โอ้แม่นากำลังไปโรงเรียนเหมือนกันนั่น
มันเป็นขี่โรอาชีช้างกลางร่มหาเอ้ย
<laughs> ถ้าก็กลัวเปียกเหมือนกันเนาะ <laughs> ก็ลองทำดูสิ
ไม่รออีก เดินเดินเดินดูเขาขาเป๊ะๆเขาเดินจำเอาจำเอาเดินขาดีๆเดินให้ทันเขาหน่อยดิ
ดาวเรืองเดินพ่อบ่นอีกแล้วดูสิ
เออ
ดาวเรืองเดินเร็ว
เดินให้ ลิงข้างล่างวิ่งตามเอาน่ะ
อืม เร็วเดินแล้วก็วิ่งตั้งแต่จากนี่ไปหาพี่ฟ้าอยู่โรงเรียนเลยนั่นแหละถึง แป๊บเดียวถึงแล้วดาวเรือง
อืม ฝ่ามือมาแรงแล้ว
วันนี้ไม่ต้องแวะเขาอยู่โรงเรียนแล้ว ดูดูดูงวง ยังจะอยากไปนะดูสิ <laughs> ไม่ต้องแวะไม่ต้องแวะอู้
ไปทำไม มารอแล้วเนี่ย ทำไมไม่ไปรอถึงบ้านดาวเลยป่านนั้นหาย
<laughs> ค่อยๆลมมันจะปลิว
โอ้โอ้โอ้เป็นอะไรเป็นอะไรยายนา ฮะ
รีบเดินแล้วเรื่อง
เออถ้าสิทากระทาเขาว่าอย่าเฝ้า เงาะบ่ได้อยากไปเด้อเงาะถามูอยู่
จะเร็วดาวเรืองรีบเดินแม่นารออยู่
<laughs> เขาไปอย่างยางก็เห็นหมูมาเนาะ ไปแล้วไปแล้วไม่รอแล้ว
เดินชักช้าลีลาอึดอัดจริงๆเลยนะดาวเรืองเธอเนี่ย
ไม่รอแล้ว เนี่ย
เร็วดาวเรือง
อันนี้ก็จะเป็นน้ำเขาที แน่แน่จะของอะไร
แม่นา อย่าเปิดสิ
แน่ แน่
ดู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 
แน่
เดี๋ยวมาระทึกตรงนี้ไม่ได้นะ ยืนนิ่งเชียว เจอเพื่อนเจอเจอดาวเรืองแม่นาร้องใส่เลย มาแล้วดาวเรืองแม่นา เราวิ่งต้อนรับ เด็กชายเหลาเหลา
ย่านบ่ฮู้ทาง
แย่หน้าเปิดแล้วอีกอันเอาเรื่องมันก็ห้อง
<laughs> รีบเนาะดาวเรืองบอกพ่อสิ
เอาแล้วเอาแล้ว ฟ้าเปิดยายพี่ฟ้าเปิด
ห้องเออ
เออดูดูดาวเรืองยิวไม่เป็นละ
เอา ห้องบ้างเออ
<laughs>
โอ้ เอิ้น อุตส่าห์ ล่อล่อมาจนว่าที่ฮอดเลยเหรอ ห้องอีกอีฟ้าห้องอีก
ล่อไปก็เอาไม่อยู่หรอก
ห้องอีก ก็บอกห้องห้องอีก
<laughs> ร้องพอแล้ว
เออห้องอีก เออ ห้องอีก ห้องทำไม เอาอีก
สาวบ้านเงียบจิ๊บแล้ว
ดูดู หันตูดให้แต่ดาวเรืองเลย
วันนี้ไม่ยอมวันนี้ไม่ยอม
นี่ร้องยาวนี้
นี่อย่างที่มาขี้สร้างไงบอก เอ้ยนั่นน่ะ นี่ไป พอแล้ว
ดูดูยังไม่อยากไปอีก
ไม่อยากไปอีกยังไม่อยากไปอีกเออ
ไปอยู่ที่ตัวเองก่อนเอาเรื่อง
เอ็น อ้าว เออนิ่ง นี่ ไอ้จักยังแท้หรอมึงนะ
กลับไปแล้วมันจะได้หยุดมาโรงเรียนหรอครู
อ้าว
แม่นซ้ำนี่ล่ะ
ติ้ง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 หมุน
นี่เจ้ามอมแมมมาก
โอ้ยเฮ็ดพอได้กินวะ
วะ ติ้งกันหมุนกัน
<laughs>
ติ้ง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 
ไปยืนฝั่งนู้นสิ ไม่ปอกเปลือกให้ร้านนะ ให้เจ้าปอกเองเหรอ
ติ้งหมุนกันหมุนกันหมุนกันหมุนหมุนติ้ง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 หมุนแหมหมุนดีหมุนดีหมุนดี หมุนดีหมุนดี หมุนดีๆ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 หมุนหมุนหมุน หมุนดีๆ โอ
อื้ ม
อย่างบอกให้หมุนกับบ่หมุน
ไหนสั่งให้นอนดูซิทำได้ไหม
นอนลงนอนลงเจ็บลงเอ๊ะเจ็บลงเออเจ็บลงเจ็บลงเออเจ็บลงเจ็บลงนอนลง
เออ
นอนลงนอนลงดิ นอนลง
อืม นอนท่าสวยเชียวนะ
เก่ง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 จังเลยเก่งจังเลย เก่งจังเลยเก่งจังเลยหมดแล้ว หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
หมดแล้วครับโอ้ หมดแล้วครับ เดี๋ยวค่อยกินใหม่นะครับ หมดแล้วจ้าหมดแล้วจ้าโอเคจ้า ดึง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 
ยังไงแล้วก็ฝากคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามในช่องพลายทองคำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย